อ่า ซื้อ ซื้อธูปเท่าไหร่คะ
ซื้อธูปสิบแปดเหรียญ
สิบแปดเหรียญตรงร้านขายของที่ระลึก
ตรงร้านขายของที่ระลึกตรงหัวมุม
อ่า โอเคปะ เราไปไหว้พระกัน
จ้า ไปไหว้จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งไหว้พระใหญ่
อืมเดี๋ยวแม่ไปจุดก่อน
โอเค
ไอ้พยานสามดอก
จุดที่สอง
ก็ทางโน้นแล้วก็ทางนี้
จ้ะปักกระถางธูป ปักตรงนี้ก็ได้มั้ง จุดที่สาม
อืม
ไหว้ศาลเทวดาตรงนี้
อืม
อืม จุดที่สามน่าจะเป็นเจ้าที่ ธูปสูงกว่าแม่